เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้นะครับก็กลับมาพบกับผม DewCraft เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft PE กันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็เหมือนเดิมเลยนะ ผมก็จะมาทำการรีวิว Addon นะครับผมซึ่ง Addon ที่ผมจะนำมารีวิวในวันนี้นะครับผมก็มีชื่อ Addon ว่า Call of Duty Modern Warfare สอง นั่นเองนะครับผมอ่าซึ่งเดี๋ยวหน้าตา Addon เนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลด Addon นะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมเป็น Addon ของ Minecraft บนมือถือเลยนะครับโอเคครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะครับผมก็รบกวนคุณผู้ชมกันหน่อยนะช่วยกันกดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็กดรูปกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับผมโอเคซึ่งถ้ากดกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มรับชมเจ้าตัวคลิปวิดีโอหรือว่า Addon กันเลยดีกว่านะครับไป โอเคครับก็หลังจากที่ทำการลง Addon อะไรเสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมใกล้เลื่อนลงมาข้างล่างสุดเลยนะครับนี่มันก็จะมีในส่วนของพวกอาวุธปืนประมาณนี้เลยนะครับผมนะก็จะมีในส่วนของพวกตัวปืนนะครับผมพวกชุดเกราะป้องกันระเบิดแล้วก็พวก skin ปืนหรือว่าพวกอ่า scope อะไรพวกนี้นะครับนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะซึ่ง add-on อันนี้นะครับผมบางปืนเนี่ยมันจะมีพวก skin ปืนด้วยนะอ่าอย่างเช่นอ่ะอันนี้นะครับผมเนี่ยจะเป็น skin ปืน เอ เค ใช่ไหมก็วิธีการที่เราจะใส่ skin ปืนนะครับผมเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่า skin ปืนอันนั้นเนี่ยเป็นของปืนอันไหนนะอ่าอย่างเช่นผมจะยกตัวอย่างเป็นอันนี้นะครับผมอันนี้มันจะเป็น skin ปืน เอ เค เนาะอ่ะก็สำหรับเอ่อ add-on อันนี้นะครับผม skin มันก็จะมีประมาณนี้นะครับเนี่ยมีประมาณสักห้ากระบอกนะอ่าเนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับผมซึ่งวิธีการที่เราจะใส่ skin ปืนนะครับผมคุณผู้ชมก็ดูนะครับว่าจะเล่นปืนไหนนะอ่าอย่างเช่นผมจะเอาเอ่อใส่ skin ในส่วนของ เอ เค สี่สิบแปด นะก็หยิบมาครับผมจากนั้นก็หยิบตัวปืนแบบปกติมานะครับเนี่ยก็คือตอนแรกนะครับเวลาเราหยิบมานะครับมันก็จะเป็นปืนปกติอย่างนี้เห็นไหมเนี่ยก็คือจะยังไม่มี skin อะไรประมาณเนี้ยนะครับคราวนี้นะครับผมวิธีการที่เราจะใส่ skin นะครับผมก็ให้คุณผู้ชมนะครับผมมาหน้าตรงนี้เนี่ยหน้าตรงนี้นะครับผมจากนั้นนะครับก็หยิบ skin ปืนนะครับผมมาใส่ตรงนี้ตรงช่องนี้นะครับเนี่ยช่องที่แปดของแถวข้างบนนะครับผมในตัวช่องเราเนี่ยนะครับตรงเนี้ยอันเนี้ยอ่าใส่ตรงนี้นะครับผมจากนั้นเนี่ยมันก็จะเปลี่ยน skin ปืนให้เราแล้วนี่เห็นไหมอ่าประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ด้วยนะครับนี่ดูอ่า ประมาณนี้เลยนะครับผมสำหรับคนที่จะใส่พวก skin ปืนนะครับแล้วก็แต่ละปืนนะครับมันก็จะมี scope ไปใส่ด้วยนะครับผมก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณผู้ชมจะเอา scope อันไหนไปใส่หรือว่าบาง scope เนี่ยมันก็ต้องใส่กับปืนปืนนั้นนะครับผมนะอ่าอย่างเช่นผมจะเอาเป็น red dot นะครับมาใส่กับ เอ เค ก็หยิบมาใส่ตรงนี้นะครับเนี่ยตรงช่องนี้นะครับผมมันก็จะมีเห็นไหม scope มา อ่าประมาณนี้นะครับผมก็สามารถที่จะเอามาแต่งปงแต่งปืนได้นะครับถ้าเกิดเราไม่อยากใส่ scope ก็หยิบออกมาเห็นไหมมันก็จะไม่มี scope อะไรประมาณนี้แล้วนะครับนะ อ่าเดี๋ยวคราวนี้นะครับผมหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นคลิปแบบพวก showcase นะครับผมการยิงปืนของแต่ละปืนนะซึ่งจะไม่มีคลิปผมพากนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวไปเริ่มดูทีละปืนกันเลยดีกว่านะครับว่าตอนยิงตอน scope หรือว่าอะไรพวกเนี้ยนะครับผมมันจะเป็นยังไงนะครับผมสำหรับ แอดออนปืนอันนี้นะครับผมนะอ่ายังไงเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็สำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยที่สนใจนะครับผมก็สามารถนำไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับผมลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ตรง description หรือว่าในคำอธิบายเหมือนเดิมเลยนะครับผมนะอ่ะยังไงนะครับผมถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปหรือว่าไม่ได้รีวิวอะไรไปในคลิปนี้หรือว่าแอดออนอันนี้นะครับผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมนะยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะครับก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย